สวัสดีค่ะ พบกับซินแสไฮสุขนิสานะคะ วันนี้ก็จะมาคุยนะคะ ขอให้ลูกค้ามั่นใจในผลงานได้เลยในการสักลายมือนะเศรษฐีนะคะ ซินแสไฮมีความรู้ในเรื่องลายเส้นลายมือเศรษฐีนะคะ ได้ร่ำเรียนวิชานี้มานะคะ แล้วก็มีความรู้มีใบประกาศในวิชาชีพทุกแขนงในการทำนะคะ ไม่ว่าจะสักลายมือเศรษฐีนะคะ มีใบประกาศนะคะ ดูดวงนะคะ ดูฤกษ์ดูยามนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะ ก็ได้ร่ำเรียนมานะคะ มีความรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ ขอให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะ ได้มีใบประกาศนะคะ จากสมาคมโหแห่งประเทศไทยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการ สักลายมือเศรษฐี เกี่ยวกับเรื่องของ ฮวงจุ้ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ดูดวงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของ การ ดูดวงทางเลขเจ็ดตัวนะคะ ก็มีนะคะใบประกาศนะคะ เรื่องของ ในเรื่องของอาชีพต่างๆนะคะ ก็มีใบประกาศนะคะ ลายใบจากโหราศาสตร์นะคะ ทาง คัมภีร์มหาสัตตเลขนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ ดูฤกษ์ดูยามนะคะ ก็มีใบประกาศนะคะฮวงจุ้ยนะคะ ใบประกาศนะคะหลายนะคะ ก็ขอให้ลูกค้ามั่นใจในผลงานนะคะ ทุกผลงานนะคะทำด้วยใจนะคะ ทุกอย่างนะคะ ก่อนที่จะสักลายมือเศรษฐีจะก่อนที่จะดู ดวงหรืออะไรยังไงก็จะมีการไหว้ครูบาอาจารย์นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เชิญครูบาอาจารย์ทุกพระองค์มามาเปิดดวงให้แต่ละบุคคลนะคะ เพราะว่าเราทำในด้านนี้นะคะ มีครูบาอาจารย์นะคะ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ การสักลายมือเศรษฐีเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล การดูดวงก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ ในเรื่องตรงนี้นะคะ ใครชอบนะคะ เพราะว่าศาสตร์ในการดูดวงศาสตร์ในในการดูลายมือศาสตร์ในการดูตัวเลขนะคะ บ้านเลขที่อะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นศาสตร์โบราณนะคะ หรือดูลายมือนะคะ เป็นศาสตร์แขนงโบราณนะคะ ก็ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ อยู่ที่ใครชอบนะคะ ถ้าใครชอบก็มานะคะ ก็ขอให้ลูกค้ามั่นใจในการสักลายมือเศรษฐีดูดวงหรือตั้งชื่อนามสกุลเสริมดวงนะคะ ก็นัดจองคิวงานได้นะคะ เพราะว่าเรามีความรู้ในด้านนี้เรียนมาด้านนี้โดยตรงนะคะ มีใบประกาศนะคะ ทุกอาชีพนะคะที่เราได้ทำมาก็ขอให้ลูกค้ามั่นใจในผลงานได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ถ้าใครสนใจจะสักลายมือเศรษฐีก็นัดและจองคิวงาน หรือจะดูดวงทางโทรศัพท์ก็นัดและจองคิวงานได้เลยค่ะ หรือสนใจที่จะตั้งชื่อนามสกุลเสริมดวงนะคะ ก็ นัดและจองคิวงานได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องดวงนะคะ หรือจะดูฤกษ์ยามมงคลต่างๆนะคะ งานแต่งงานงานออกรถนะคะว่าออกอ่ารถวันไหนดีที่เป็นฤกษ์ดีที่เป็นมงคลของแต่ละบุคคลนะคะ ก็ขอให้นัดและจองคิวงานมาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจในผลงานค่ะ ทำงานด้วยใจนะคะทุกอย่าง ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ